สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Relax Tarot 99 ช่องของการอ่านพลังงานหน้าไพ่เพื่อให้ข้อคิด เพื่อเป็น guideline หรือแม้กระทั่งจะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็ได้นะคะ ให้คุณรับไปแต่พลังงานที่รู้สึกดี พลังงานบวกไป สิ่งใดที่คุณฟังแล้วไม่ตรงชีวิตคุณไม่ถูกใจคุณ ไม่ต้องรับนะคะ เพราะนี่คือคลิป random นะ ไม่ใช่คลิปส่วนตัวไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ มาฟัง random แล้วไม่ตรงชีวิตคุณเป็นเรื่องปกติมากเลยนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัว add ID Line ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะ เราจะมาเปิดไพ่คุยกันใน random ที่ว่ามีคนต้องการขอโทษคุณ จากส่วนลึกในหัวใจ อยากขอโทษคุณอะแต่เก็บไว้ในหัวใจอะทำไมอะเพราะอะไรอะทำไมถึงไม่กล้าจะมาขอโทษคุณแบบตัวเป็นๆทำไมถึงไม่กล้าจะเดินมาบอกคุณเลย หรือแม้กระทั่งเป็น feel ของคนแบบโทรมาคุยกับคุณโดยตรงเลยอะติดต่อคุณนะคะทางไหนก็ได้อะสมัยเนี้ยโซเชียลไปหมดแล้ว ถูกไหมคะ ทำได้แต่คนคนนี้เลือกที่จะ ยังจะเก็บไว้อะฉะนั้นเรามาเปิดไพ่ดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ผู้อ่านใช้ไพ่ deck นี้นะคะ ในการทำหัวข้อนะ มาดูกัน ใครกันคะที่อยากขอโทษคุณ เขาหรือเธอเป็นใครมา ขอดูพลังงานของใครคนนั้นเลยค่ะมา ขอพลังงานหน้าไพ่คนคนนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยนะ เปิดทีเดียวเลยมา ขอให้ไพ่ช่วยสื่อช่วยบอกด้วยนะคะ ขอดูพลังงานใครคนนั้นเลยค่ะ Four of Wands เป็นชาวธาตุไฟ ขึ้น Four of Wands คนคนนี้มีธุรกิจส่วนตัวปะหรือมีครอบครัวแล้ว โอ้โห พูดครอบครัวไพ่ครอบครัวมา Ten of Cups เป็นคนที่รักครอบครัวมาก คำว่าครอบครัวเนี่ยมันก็ครอบคลุมนะคะ Nine of Pentacles เป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ เป็นชาวธาตุน้ำธาตุดิน เป็นชาว LGBTQ+ ได้นะคะ เพศทางเลือกของเราได้นะ The Emperor เป็นชาวราศีเมษนะ เป็นข้าราชการเด่นสายนักปกครองนะคะ แต่ทำได้ทุกสาขาอาชีพนะ อันนี้คืออ่านตามหน้าไพ่นะคะ มาไปต่อแล้วค่ะ King of Swords รับราชการแน่นอน คนคนนี้นะ สาย feel แบบ ทหารตำรวจพยาบาลได้นะคะ พลังงานKing of Swords เนี่ย เด่นก็คือ สายนักปกครองจริงเหรอคะ <laughs> พลังงานโอ้โห Six of Swords ได้หมดเลย ธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะทำเกี่ยวกับอาหารทะเลร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่มอย่างเงี้ยทำคาเฟ่อย่างนี้ได้นะคะ Page of Swords เป็นคนที่ใจร้อนนะ อารมณ์ไม่ใช่ใจร้อน คือเป็นคนแบบว่า อายุคนคนนี้อาจจะมากแล้ว แต่นิสัยด้านความรู้สึกอะด้านอารมณ์ความรักอะเป็น feel เด็กอะ Ten of Swords ผู้อ่านมองว่าคนคนนี้มีธุรกิจส่วนตัวนะ มีงานประจำด้วย ธุรกิจส่วนตัวด้วย เด่นไปในด้านของธุรกิจที่เกี่ยวกับเหล็กอลูมิเนียม ทุกรูปแบบค่ะ มีโกดังอย่างนี้ก็ได้นะ ค่อนข้างเป็นธุรกิจที่มีระดับแบบว่า ขึ้นพลังงาน9เหรียญเนี่ย กลางไปถึงใหญ่อะค่ะ เอาจริง เป็นคนมีฐานะนะผู้อ่านมอง คนที่อยากมาขอโทษคุณตอนเนี้ย มีฐานะ เป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายนี่เด่นเลย หรือแม้กระทั่ง ถ้าคุณมีประเด็นกับคนสองสถานะนะ คนหนึ่งเป็นม่าย คนหนึ่งมีครอบครัวแล้ว เป็นไปได้นะคะ พลังงานเป็นไปได้ขึ้น10ถ้วยขึ้น4ไม้เนี่ยเป็นไปได้หมดอะไม่ว่าชีวิตจริงคนคนนี้จะทำอะไร เป็น feel ของคนที่มีความต่างกับคุณด้านอายุเด่นชัดเลยนะ คุณน่าจะดีลกับคนที่อายุมากกว่าคุณอะ9 ถึง 10 ปีอะพลังงานอะบางเคสบางท่านก็ดีลกับคนที่ไล่เลี่ยกัน หรือคนที่เด็กกว่าได้หมดเลยนะ คือถ้าเป็น feel คนคุยมันไม่ผิดถูกไหม เรามีคนคุย2-3คนน่ะอะสมัยนี้มันเปิดกว้างนะคะ มันก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะ บางท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมต้องคุยเยอะทำไมไม่คุยทีละคน แต่บางท่านก็เข้ามาเพราะสายงาน เจอกันเพราะสายธุรกิจอย่างเงี้ย มันก็เลยเลี่ยงที่จะไม่คุยยาก ถูกไหมคะ แต่คุณรู้อ่ะ มีคนต้องการขอโทษคุณจากส่วนลึกในหัวใจ เป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดมา ถูกไหมอ่ะ ขอดูพลังงานคุณต่อดีกว่ามา ขอดูพลังงานคุณมา ผู้อ่านมองหน้าไพ่ฝั่งโน้นก่อนนะ ผู้อ่านว่าจะต้องเป็นคนที่ คือคนคนนี้ คนเหล่านี้ใช้คำว่าคนเหล่านี้นะคนเหล่านี้ตอนนี้เจ็บปวดนะ เขาคิดถึงคุณอยากขอโทษคุณแต่ไม่กล้า แสดงว่าจะต้องทำอะไรไว้ให้คุณแบบว่า คือถึงขั้นไม่กล้าสู้หน้าคุณอะต้องใช้คำว่าขอโทษบอกผ่านสื่อคลิปแรนดอมอะ <laughs> มา โอ้โห คุณพระ <laughs> คุณขึ้นเดทคุณเป็นชาวราศีพิจิกปะ คุณเป็นคนดุนะ เป็นคนดวงแข็งเซนส์แรงนะ เป็น feel แบบ โอ้ คุณเป็นคนจริงอะคุณเป็นแบบสายอาชีพคุณจะเกี่ยวกับความเป็นความตายอะคุณทำได้หมดเลยนะ โอ้โห The Star คุณเป็นชาวราศีกุมได้นะคะ1พิจิก2กุม คุณเป็นคนที่ยิ่งโสดยิ่งดี พลังงาน The Star นะ คุณทำได้หมดนะคะ สาขาอาชีพอะ เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ก็ได้นะ การก่อสร้างทุกรูปแบบนะคะ Queen of Wands คุณเป็นคนเก่งงาน feel ผู้นำเลยอะธุรกิจส่วนตัวก็เด่นนะ เป็นคนวาทศิลป์ดีฉลาด ฉลาดมาก ขอใช้คำว่ามาก เป็นแบบ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวเพศไหนอะ แล้วไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะทำอะไรอะคุณจะเป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างจะ มีแต่คนชื่นชมว่าคุณเก่งในเรื่องของสายงาน ถึงคุณจะไปจับธุรกิจอะไรก็ช่างนะ ไปจับ อาชีพอะไรก็ช่างนะ คุณจะทำได้หมดอะทั้งๆที่คุณไม่มีพื้นฐานมาก่อนอะพลังงานในตัวคุณพลังงานราชินีไม้นะคุณเป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายแน่นอนเลย Nine of Swords เนี่ย ทางนู้น10ดาบคุณ9ดาบ พวกคุณเป็นคนที่มีประเด็นกัน คนที่อยากขอโทษคุณนะ ถ้าคุณเป็นชาว LGBTQ ก็ใช่เลยค่ะ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดอะในอดีตนะ แล้วณเวลาเนี้ยคนเนี้ยหรือคนเหล่านี้ก็เจ็บปวดมาก คุณเก้าดาบใช่ไหมเนี่ย คุณเก้าดาบฝั่งนู้น10ดาบอะเจ็บกว่าคุณอีกอะ พวกคุณเป็นคนที่มีประเด็นกัน ขัดแย้งกัน ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ค่อนข้างรุนแรง บางเคสบางท่านมีประเด็นในเรื่องของ ผลประโยชน์เข้ามาด้วย พลังงานนะคะ แล้วก็มันเป็น feel ของเรื่องในอดีตอะ ก็ไม่ว่าใครจะผิดจะถูกนะ แต่ดูจากหน้าไพ่อะ ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่โดนอีกคนหนึ่งอะทำให้เจ็บมากอะ พลังงานคุณเป็น Death เลยนะ คือคุณอาจจะเจ็บหลายรอบแล้ว แต่รอบเนี้ยมันสุดของคุณอะสุดสุดที่สุดแล้วของ Death ทั้ง Death ทั้งเก้าดาบมันไม่มีอะไรสุด เนี่ยคุณดูหน้าไพ่ deck นี้สิ เนี่ยคุณเป็นอย่างเงี้ย จากนางฟ้าจากเทวดาคุณกลายเป็นแบบ มัจจุราชเลยอะ คุณไม่ไหวแล้ว คุณถึง limit ของคุณอะ คุณก็ตัดเลย ไม่สนไม่แคร์เหมือนกัน อันนี้คือเรื่องในอดีตนะ คือคุณผ่านจุดเฉียดเป็นเฉียดตายของชีวิตคุณมาแล้ว ตอนนี้คุณกำเนิดใหม่แล้วนะคะ พอ Death แล้วคุณก็ขึ้น The Star เห็นไหม จาก ยุติก็เริ่มต้นใหม่กำเนิดใหม่ พลังงานในตัวคุณ ตอนนี้นะ คุณเป็น feel ของคนยิ่งโสดยิ่งดี ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะ ยิ่งดูดียิ่งมีออร่า ยิ่งโสดยิ่งแบบมีแต่คนอยากเข้าหา ทั้งที่คุณรู้แล้วคุณไม่รู้ ผู้อ่านมั่นใจว่าคุณรู้นะ ด้วยความที่คุณเป็น Death พลังงาน คุณมีทั้ง The Star มีทั้งราชินีไม้ โอ้ คุณเก่งงานมากเลย ตอนนี้งานคุณอะค่อนข้างแบบว่า ถ้าสายอาชีพของคุณจะต้องดีลกับคนหมู่มากนะ คุณจะเป็นอะไรที่แบบคนหมู่มากจะพูดถึงคุณ อาจจะไม่พูดให้คุณได้ยินต่อหน้า แต่จะเป็น feel พูดลับหลัง แต่มันไปในทิศทางที่ดีนะคะ คือชื่นชมคุณน่ะ ชื่นชมคุณมากอะแต่จะไม่อวยคุณต่อหน้า จะไม่ชมคุณต่อหน้า แล้วคุณก็เป็นคนที่บุคลิกนิ่งๆ คุณน่าจะเป็นคนไม่ชอบให้คนแบบว่า มาเยินยออ่ะคือถ้าแบบ พอดีพอดีคุณก็รับได้แต่ประเภทแบบ ยอเกินคุณก็มีความรู้สึกว่ามันเกินไปด้วยพลังงานของเดทในตัวคุณ คุณไม่ใช่คนที่ชอบอะไรที่แบบ หวานหวานอะ <laughs> คือจะเปรียบยังไงดี ประเภทประจบสอพอคุณไม่ชอบ คุณจะไม่โอเคกับคนประมาณนี้เลย ชมพอดีพอดีอ่ะคุณเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง พลังงานในตัวคุณนะ ดีค่ะ เยี่ยม เป็นคนที่ทำร้ายจิตใจคุณมากอ่ะ นั่นแหละ อยากมาขอโทษคุณมาก แต่ไม่กล้าเพราะอะไร เพราะในอดีตทำคุณไว้เยอะ เยอะสิ ทางนู้นเป็น10 ดาบ10 ดาบ คุณแค่9 ดาบ ทำคุณไว้เยอะมากทำให้คุณ ต้องยุติอ่ะ คุณเป็นเดทอ่ะ คุณจบอ่ะ คุณเลือกที่จะจบอ่ะ เพราะคุณไปต่อไม่ไหวอ่ะ ไปต่อคุณมีแต่จะแย่ลงจิตใจหดหู่ คือคุณโดนมาน่าจะโดนแบบสาหัสสากรรจ์อ่ะ จนคุณต้องจบอ่ะ ถ้าไม่จบก็ คือไม่อยากจบก็ต้องจบอ่ะ บางทีคุณก็ไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนะ ผู้อ่านมองว่า คือปัญหาของแต่ละท่านเนี่ย <coughs> ขออภัยนะคะ มันล้านแปดอะค่ะ มัน <laughs> ก็ไม่รู้ว่าในอดีตพวกคุณมีประเด็นอะไรกัน แต่ต้องเป็นเรื่องที่มันแบบว่าทำให้พวกคุณผิดใจกันถึงขั้นแบบว่าบางเคสนะคะ ก็แบบว่าอาจจะแบบ เลิกคบเลิกคุยกันไปนานเลยนะ เป็นปีเลยนะบล็อกเบอร์บล็อกเฟซบุ๊กบล็อกไลน์บล็อกอะไรปิดกั้นทุกอย่างอะปิดกั้นการมองเห็นทุกรูปแบบอะ ไปสักระยะหนึ่งแต่พอวันเวลามันผ่านพอสถานการณ์มันเย็นลง พออะไรมันคลี่คลายอะความจริงมันปรากฏอะใช้คำนี้ดีกว่าความจริงมันปรากฏแล้วว่า คุณไม่ได้ผิด คุณอาจจะเป็น feel ของคนถูกใส่ร้ายได้นะ ถูกไหม พลังงานไพ่ความรู้สึกขึ้นระดับ9ระดับ10มันเป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจกันขั้นสุดอะค่ะ ขั้นสุดจนถึงทำให้คนที่รักกันเนี่ย สามารถเปลี่ยนจากมิตรเป็นศัตรูไปเลยอะ รักกันเกลียดกันอะจากคนที่รักกลายเป็นคนที่เกลียดกันอะเพราะ คำว่าเข้าใจผิดหรือ จะยกตัวอย่างอะไรดีอะคือผู้อ่านมองนะ คือณเวลานี้หน้าไพ่ของคนที่อยากขอโทษคุณอะรู้สึกแย่มากเพราะขึ้น10 ดาบ แสดงว่า เหตุการณ์ในอดีตอะที่คนคนนี้อาจจะเคยว่าคุณตำหนิคุณหรือแม้กระทั่งแบบโทษคุณอะ ทั้งๆที่คุณไม่ได้ผิดเลย หรือคุณอาจจะมีส่วนผิดแต่มีแค่นิดเดียว คุณอาจจะมีส่วนผิดแค่ 10% แต่นอกนั้นคุณโดนป้ายสี 90% อะคุณเป็น feel ของคนที่เป็นแพ้รับบาปอย่างนี้ได้นะก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรมั่งอะ แต่ส่วนใหญ่นะปัญหาที่มันจะทำให้คนเกลียดกันก็หนึ่งเรื่องความรู้สึกสองเรื่องเงิน หลักๆเลยอะผิดใจกันมานักต่อนนักแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนอะ ขนาดพ่อแม่พี่น้องกันก็ยังทะเลาะกันเรื่องเงิน อันนี้มันเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะคะในการใช้ชีวิตของมนุษย์ณปัจจุบันนะ ซึ่งคุณเจอมาไง แล้วณเวลานั้นคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้อธิบายเลย หรือคนเหล่านี้อาจจะไม่เปิดโอกาสให้คุณได้เคลียร์ตัวเองเลย ทุกคนแบบ ลงความเห็นเลยว่าคุณผิดจริง ทั้งๆที่ยังไม่มีข้อพิสูจน์ว่าคุณทำจริงหรือเปล่าอะไร แค่เป็นคำบอกเล่าหรือคุณอาจจะเป็น feel ของคนที่ไปถูกป้ายสี จากคนที่ทำอ่ะ คนที่ทำผิดอ่ะ ป้ายสีให้คุณกลายเป็นคนผิดอ่ะ แต่ณเวลานี้ทุกอย่างมันคลี่คลายความจริงก็คือความจริงอ่ะ <laughs> ขอยืมสำนวนของอะไรนะครูปรีชามาพูดนิดนึง ความจริงก็คือความจริงอ่ะคุณไม่ได้ทำไงแต่คุณโดนใส่ร้ายแล้วคุณก็ไม่ได้เคลียร์ตัวเอง อาจจะคุณไม่รู้หรืออะไรใด ๆ ก็แล้ว แต่คุณอาจจะเป็น feel ของคนมารู้ทีหลังว่าคุณโดนป้ายสีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันเป็นไปได้หมดอะค่ะ คือถ้าให้ยกตัวอย่างมันคงพูดไม่หมดหรอก มันก็จะเยอะไปก็คือพูดคร่าวๆว่าประมาณเนี้ยคือณเวลาเนี้ยอยากขอโทษ มาก เพราะขึ้น10 ดาบมาก การันตีว่ามาก แต่ด้วยความที่ในอดีตอะ ตำหนิคุณไว้เยอะ คนเหล่านี้ตำหนิคุณไว้เยอะ น่าจะมีคนอยากขอโทษคุณไม่ต่ำกว่า3 คนเลยนะ เอาจริง ก็ไม่รู้ประเด็นอะไรกันบ้างแหละ แต่ผู้อ่านมองว่าในอดีตคนเหล่านี้อาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดี อะ จะเรื่องอะไรก็ช่างอะค่ะ แต่ว่าก็คือลงความเห็นเลยว่าคุณน่ะไม่ดี คุณไม่โอเค คุณโน่นนี่นั่น อะไรต่างๆ ที่มันจะเป็นการทำร้ายจิตใจคุณน่ะ หรือเป็น feel ของคนที่เคยไปป้ายสีคุณทำให้คนอื่นๆอะทำให้บุคคล3 4 5เข้าใจคุณผิดทั้งๆที่ยังไม่เคยรู้จักตัวตนของคุณ ยังไม่เคยได้สัมผัสคุณ ฟังเรื่องของคุณจากปาก คนอื่นที่พูดปากต่อปาก ซึ่งมันก็มีเรื่องจริง นิดหน่อยเรื่องแต่งเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ความจริงของคุณทั้งหมดไง แต่คุณโดนกล่าวหาไปแล้ว คุณโดนป้ายสีไปแล้ว คุณโดนใส่ความไปแล้ว แล้วคุณก็ไม่มีโอกาสได้เคลียร์ตัวเองเลย จนวันเวลามันผ่านไป คนไม่เห็นฟ้าดินเห็น สิ่งใดที่คุณไม่ได้ทำผิดอะทุกอย่างมันก็คลาย คุณใช้ชีวิตแบบว่า ชีวิตคุณไม่ตกต่ำอะค่ะ คุณกลับมีชีวิตหรือความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้นอะทั้งที่ก่อนหน้านั้นทุกคนแบบว่าลงความเห็นเลยว่าชีวิตคุณจะต้องดิ่ง จะต้องแย่ จะต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ ณ ปัจจุบันเนี่ยคุณพิสูจน์ให้เห็น ทองแท้ไม่แพ้ไฟ <laughs> ทองแท้ไม่แพ้ไฟ ขอยืมวลีจากโหนกระแสมานะคะ ทองแท้ไม่แพ้ไฟอ่ะ คุณไม่แพ้ไฟจริงๆ คือคุณเป็นทองแท้จริงๆไง คุณเป็นเพชรจริงๆอ่ะ คุณเป็นสิ่งมีค่าจริงๆอ่ะ อะไรอะไรก็มาทำร้ายคุณ อะไรก็มาด้อยค่าคุณไม่ได้ คุณเป็นเพชรแต่คุณไปอยู่ใน บ่อโคลน แต่หยิบขึ้นมาเอามาล้างน้ำมันก็คือเพชรเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนคุณได้ เพราะความที่คุณไม่ได้ทำไง คนเราถ้าไม่ได้ทำผิดต่อให้ถูกป้ายสีเป็น10 ปีความจริงมันก็ต้องปรากฏ แต่บางทีบางเคสมันต้องใช้เวลา บางคนก็บอกมันนานไป10 ปี มันอยู่ที่วิบากของแต่ละท่านค่ะ ก็ต้องยอมรับ ความบังเอิญไม่มีในโลกนะ บางคนก็มีความรู้สึกว่า ฉันทำอะไรผิด ฉันต้องมาเจอ เราต้องเคยทำค่ะ เราต้องเคยทำแต่เราจำไม่ได้แค่นั้นเอง คุณก็ได้ชดใช้แล้วไง คุณก็ได้ชดใช้จากการที่โดนคนด้อยค่าคุณอ่ะ คุณอาจจะถึงขั้นโดนประณามเลยนะ แล้วสมัยเนี้ย เอะอะไรก็โพสต์ลงโซเชียล ถูกไหมคะ ความจริงไม่รู้แค่ไหนอ่ะ ฉันได้ข้อมูลมาฉันโพสต์ ทำให้คนแบบถูก คนที่ถูกกล่าวถึงอ่ะ ถูกมองในแง่ร้ายอ่ะ โดยที่แบบ ไม่ได้อธิบาย อธิบายก็หาว่าแก้ตัวอย่างเงี้ย มันก็พูดยากนะ คนเราเนี่ย ถ้าใครไม่เจอกับตัวไม่เข้าใจจริงๆนะคะ แต่หน้าไพ่มันสื่อมันบอกแล้วว่าคุณอ่ะเจอมาหมด คุณอ่ะโดนมาหมด แต่คุณผ่านได้ คุณเข้มแข็ง คุณเก่ง คุณแกร่ง ก็คุณเป็นเดทอ่ะ <laughs> คุณผ่านจุดที่แย่ที่สุดของชีวิตมาแล้ว ตอนนี้ชีวิตคุณเกิดใหม่ คุณเป็นเดอะสตาร์ต่อเนี่ย คุณเป็นดาวจากต่ำสุดสู่สูงสุดอ่ะ คุณว่า ขึ้นไหมล่ะชีวิตคุณอ่ะ คุณไม่ผิดไง คุณถึงได้มีโอกาส คุณถึงได้เกิดใหม่ เกิดใหม่คราวนี้คุณฉายแสงเลย คุณออร่า คุณเปล่งรัศมีเลยอ่ะ คุณก็คือมนุษย์ธรรมดานี่แหละ แต่คุณจะเป็นคนที่มีแต่คนอ่ะ พูดถึงชื่นชมคุณแต่ไม่กล้าที่จะชมต่อหน้า เพราะอะไร เพราะคนที่พูดถึงด้านดีอ่ะ ก็เคยในอดีตเคยเป็นคนที่ว่าคุณไว้เสียหายอ่ะ หรือแม้กระทั่งคนที่เอาเรื่องคุณไปปั่น ให้คุณดูแย่ ให้คุณดูเป็นตัวร้าย ให้คุณดูเป็น อะไรในสังคมอ่ะ ที่มันไม่โอเคอ่ะ คุณเข้มแข็งมากเลยนะ กว่าคุณจะผ่านจุดนั้นมาได้ ผู้อ่านมั่นใจเลยว่าคุณอ่ะ สู้มาด้วยตัวเองลำพัง กำลังใจในตัวคุณอ่ะ มันถดถอย คุณน่าจะเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก ไม่ใช่หน้าเลยแหละ คือคุณเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก คุณไม่อ่อนไหวกับคำพูดคน คุณสามารถยืนหยัดอยู่ได้ แล้วคุณก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็น ในสังคมนั่นแหละที่เคยเบลมคุณไว้อะ เยี่ยมนะผู้อ่านมองว่าเยี่ยม แล้วคนเหล่านี้เอาจริงนะ บางเคสบางท่านอะมากกว่า สามรายด้วยซ้ำที่อยากขอโทษคุณ ผู้อ่านมองอะ มีหลายคนเลยแหละ ก็ไม่รู้ชีวิตจริงคุณไปโดนคนเบลมไว้แค่ไหน เอาเป็นว่าคนที่ว่าคุณทั้งหลายเนี่ย รู้สึกณเวลานี้นะคะ รู้สึกแย่กับตัวเองเหมือนกันนะ แต่เลือกที่จะนิ่ง กลัวเสียฟอร์ม กลัวเสียหน้า จริง ๆ ก็ไม่ได้มีฟอร์มอะไรหรอก แต่ด้วยความที่ก็คือคนเรามันจะชอบเข้าข้างตัวเองอะว่าตัวเองอะ อะไรเนี่ยเขาใช้คำพูดว่าอะไรดี คือไอ้ครั้นจะเดินมาขอโทษคุณตรงๆ มันก็ดูจะแบบเฮ้ย <laughs> เข้าใจใช่ไหมคะคือแบบได้ไงเมื่อก่อนก็ว่าเขาไว้เยอะแล้วมาขอโทษ ดูเป็นคนกลับคำพูดเสียไปอีกหนักไปอีกแย่ไปอีกต่อไปพูดอะไรไม่มีใครเชื่อเลย แล้วยิ่งคนที่ว่าคุณถ้ามีอายุมากกว่าคุณนะถ้าวุฒิภาวะสูงกว่าคุณนะ ยิ่งอายมากเอาจริง อายมาก ก็เลยเลือกที่จะสื่อโดยการผ่านคลิปแรนดอมคลิปนี้ไงคะว่าอยากจะขอโทษคุณจริงๆนะจากใจจริงเลย อยากจะให้คุณเปิดโอกาสให้โอกาสถ้าเป็นไปได้นะ แต่ผู้อ่านมองนะทางที่ดีคนเหล่านี้ควรจะมาขอโทษคุณแบบตัวเป็นๆดีกว่า หรือเป็นการแบบว่า โทรหาคุณก็ได้SMS หาคุณก็ได้ ถ้าติดต่อคุณ ช่องทางไหนไม่ได้ ถูกไหมคะสมัยนี้มันมีช่องทางติดต่อเยอะแยะไป คือถ้าคนเหล่านี้จะพยายามจริง ๆ นะ ถ้ารู้สึกผิดตามหัวข้อคลิปจริง ๆ นะ แล้วก็ คือเลิก keep look ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่คุณดิวกับคนที่ค่อนข้างจะมี power นะ ขึ้น King of Swords เนี่ย Emperor อีก โอ้โห <laughs> คุณน่าจะดิวกับคนที่มีชื่อเสียงป่ะคะ มีหน้ามีตาในสังคมป่ะ มีตำแหน่ง มียศ มีอะไร คือก็คนธรรมดานี่แหละ แต่หน้าที่การงานดูน่าเชื่อถือ ดูเป็นคนมีระดับ ใช้คำนี้ ก็เลยแบบ เลือกที่จะเฉย เลือกที่จะเป็น feel ของคนที่แบบว่า นิ่งๆไปก่อน หรือยังหาจังหวะอยู่ บางคนก็อาจจะหาจังหวะจะเข้าหาคุณอยู่นะ ผู้อ่านมั่นใจนะว่าคนเหล่านี้ต้องวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าเป็นกรณีของแฟนเก่าคุณเนี่ย คุณมั่นใจได้เลยว่าแฟนเก่าคุณ คนที่คุณเคยคุยเก่าๆ หรือคนที่คุณเคยมีประเด็นมาแล้วอ่ะ จะวนกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาและวิกฤตของชีวิตณเวลานี้ไปให้ได้ โดยเร็วที่สุด ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปทางช่องเรา ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ